อ่าแม่
ฝันเห็นเล่าแล้วก็มาบอก
แม่ฝันว่าจั่งใดครับ
ฝันว่าเล่านั่นแต่งของแต่งหยังให้อยู่แต่งให้เฒ่าพ่ออยู่เฮือนนะใส่กระสอบใหม่นะ
ครับ
แต่มันสิเป็นหยังแต่ยายก็บ่ฮู้เลยแต่หางยายสิซื้อแต่บ้านเลขที่มันเล่าน่ะนะกับผู้เฒ่า
ฝัน ฝันเห็นแม่ใหญ่โฮมบ่ครับ
ฝันเห็นยาตัวตายแล้วนะยาแม่เพิ่นอีกนะแม่ของเฒ่าพ่อบ้านอยู่เฮือน
อ๋อฝัน ครับครับ ครับ
เออเราตายแล้ววันนี้ อันก็เราก็มาแต่งของแต่งหยังให้อยู่อ้าวแล้วว่าแล้วงวดก่อนเราก็เอิ้นนะแต่งวดนี้เราแต่งมัดสอบปุ๋ยอ้าวแล้วว่า แต่ว่าก็ฝันสองเทื่อนี่ฝันหมื่นสองเทื่อซ้อนนี่แต่ว่าเลขว่าได้ออกหรอก
สอง สองคืนซ้อนบ่ครับแม่
สองคืนคืนนี้ฝันแล้วมือใหม่อีกสองมื้อก็มาฝันอีกนี่ล่ะ
ครับ
ฝันใหม่ๆนี่บาดนี้อัน ฝันแล้วคือกูเทื่อเนาะก็มันก็เคยซื้อบ้านเลขที่
ครับ
ตอนนั้นเลขออกสิบสองหมู่เฮาซื้อสีนี่เห็นบ่
เออหมวดก่อนเมื่อกี้เนี่ย
อืม ครับครับ
ก็ฝันเห็นลาวเด้
ก็คืองวดนี้ฝันเห็นสอง สองคืนซ้อนเลย
คือนี่ฝันเห็นสองเทื่อซ้อนบาดนี้อันฝันเห็นเมียเฒ่าๆนั่นล่ะกับลูกสาวเล่าผู้เราอยู่นะ
ครับ ครับ
ลูกสาวเฒ่าย่า บาดนี้ บาดนี้อันคือกูเทื่อเนาะก็ซื้อซื้ออันเคยแปดเก้าเก้าแปดก็ซื้ออยู่มันก็เลยซื้อบ้านเลขที่ลาว
ครับ ครับ
ว่าหันมันซื้อสีมันออกสิบสองเห็นบ่เนาะ
เออว่างหัน
งวดก่อน
อืม
ก็ซื้อ
ฝันเห็นบ้านยายเองเลยบ้านนั้นบ้านยายอยู่หลังพุ่นต้นนี้บ้านลูกสาว
ครับ ครับ
ยายก็ ซื้อวันนี้อันฝันเห็นแม่เฒ่าๆแล้วมาอีกเลยแล้วก็ตายแล้วคือกันงวดก่อน
เลาเว้าเลาเว้าหยังนำบ่ครับแม่เลามา
เราเว้านำอยู่แต่มันหลงคันบ่หลงของสิถามหมดเลย แต่หมู่เฮานี่บ่ฮู้ว่าจะว่าว่าฝันใดมันเมื่อถึงโอ้ยกูฝันเนาะ
ครับ มันคือความจริงเนาะแม่เนาะ
มันก็คือความจริงที่นอนในฝันเนาะเนี่ยว่าโอ้ยคันกูบ่ฝันกูสิถามเลขแม่ย่ากูบ่น่าจะมาถูกมาหยากก็ว่าเนาะ
ครับ ครับ
มันมันมันบ่แม่นดีหูเมื่อคือโอ้ยฝันกวนนี่
ครับ
ฝันเห็นย่าแล้วเว้านำว่าซั่นจักเป็นหยังบัดแม่ใหญ่น่ะพัดล้มบัดเห็นบ่เจ้ายาย
อืม ไอ้แม่ ไอ้คนที่มานั่นคือเลาเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
เสียแล้วแล้วตาย
แล้วแล้วเลาตอนที่เลาตายเลาอายุเท่าใดครับแม่
อายุเล่าโอ้ยหลายแล้วเนาะแปดสิบหรือเท่าใดนั่นป่ะกับ
จำจำได้บ่
เก้าสิบ
ย่าเพิ่นนำกัน
เก้าสิบสี่
บ่
เก้าเก้าสิบสี่
เออเก้าสิบสี่ตอนเราตายนี่
บ่
อืม
ก็บ่ฮู้ดิ
ก็ ถ้าแม่ตีตัวเลขให้นี่แม่ตีจั่งใดครับแม่
แม่บ่ฮู้ติแล้วแม่ยายก็ว่าสิซื้อเก้าแปดเก้าหยังไปทีละ
อ๋อก็คือคนเห็นเห็นคนแก่
เห็นแต่ผู้เฒ่ามันเคยพอเห็นแม่มันเคยเป็นเก้าแปดแปดเก้าแต่ว่าก็ก็มันบ่ออกเลยว่าหันก็เห็นบ่คือเก้าแปดแปดเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งมันก็ออกสิบสองพัน
ก็คือ เก้าแปด แต่บ่แน่เด้อแม่ บ่แน่เด้อเพราะงวดนี้ฝันสองรอบเนาะแม่เนาะ
ฝันมาสองเถื่อที
ครับ ก็คือแม่ตีให้คือเก้าแปดเนาะ
คือเก้าแปดที่แม่ตีโอ้ยมันก็บ่แน่แล้วบ่ฮู้กับสิซื้อบ้านเลขที่เขานั่นล่ะบ้านเลขที่แล้วบ้านเลขที่หนึ่ง
ครับ และ บ้านเลขที่หนึ่ง
บ้านเลขที่หนึ่งยายก็ซื้อลอตเตอรี่แล้วหนึ่งศูนย์สอง
อ๋อ ก็คือ
นี่ซื้อคนละใบลอตเตอรี่นะ
ซื้อแล้วซื้อซื้อบ่ถือก็
ซื้อสองใบแบ่งกันคนละใบ
ซื้อ
ซื้อนะ
ได้แม่แม่เบิ่งได้ซื้อเลขหยัง
อ้าวเลยนั่นนี่เลยซื้อลอตเตอรี่ที่แม่น
เจ็ดหนึ่งศูนย์หนูเท่าไหร่
เจ็ดหนึ่งศูนย์ล่ะ
เจ็ดหนึ่งศูนย์บนอยู่เฮือนอยู่กระเป๋าอยู่เฮือนจ้ะ
อ๋ออ๋อ อยู่เรือน อ๋อ ก็คือว่า แม่ว่าคิดว่าน่าสิมาหนึ่งศูนย์นำเพราะว่าคนตายก็ศูนย์บ้านเลขที่ก็หนึ่งจังซี่
อืม บ้านเลขที่ก็หนึ่งนะยายก็ซื้อล่ะ
อ๋อครับ และ
ก็เลยซื้อนำกันแบ่งกันคนละใบอายุ
ไปซื้อ
ครับครับ
เพิ่นให้ถือพุ่นเอาไว้พุ่น
แต่ว่า
แล้วก็แปดเก้า
แต่ว่าก็ซื้อแล้วก็บ่ฝันเลยบัดซื้อแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ
ครับครับ
บ่ฝันเลย
ฝันอยู่
บ่
เมื่อคืนฝันเราไปหน้าคนหลายหลายอยู่อยู่หน้านะ
อืม
คนหลายโอ้ยคนหลายป่านนี้เขาที่พ่อกินบ่คือว่าอยู่เมื่อคืนฝัน
ครับ
แต่ว่าคันเคยฝันแล้วคันมันสิตีมันสิตีก็บ่ มันก็บ่ฝัน
แต่ที่เชื่อนั่นฝันเห็นหน้านั่นคือออกแปดศูนย์
ครับ
บ่
สุเทือได้
ก็บ่แน่แล้วเนาะเอานี่ตัวใหญ่ๆนี่ก็ฝัน
อ๋อก็คือก็คือแม่ ก็คือแม่กับฝันคือกันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
จ้า
น่ะ
แต่ถ้าฝันเห็นหน้าแม่คิดว่ามาแปดศูนย์
น่ะมันเคยเป็นเราก็บ่จักเนาะ
จ้า ฝันงานไหนไม่ได้ออกแปดศูนย์ฝันเห็นหน้า
บ่
แม่แม่ไปเฮ็ดหยังอยู่หน้าครับ
วานเขา
ฝันไปวานเขา
ฝันว่าวานเขาว่าท่านได้ไปวานหรอก
มื้อนี้เราก็ไปวานแล้วบ่แม่น
ไปวานแล้ว
นั่น
อืม
วานเก่าแล้วบ่ฝันเห็น
ลูกไปวานให้แล้วแต่เช้า
ครับแต่แม่แม่ตีตัวเลขให้คือแปดศูนย์เนาะอ๋อมื้อนี้ผมก็ได้ทั้งความฝันสองความฝันเลยครับนี่เนาะไปฝากท่านผู้ชม
เฮ้ยมันถามว่าเด้อกันมันคันฝันดีๆสิโทรมาเลยแหละนี่
ครับ
โอ้ยแล้วมาเรื่อยเมื่อวานเราก็มา
บ่
ครับก็เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะสำหรับความฝันนี่
โอ้ยลังเทื่อยายฝันนั่นจะเป็นคักถือทั้งงวดก้อนนี่ก็งวดก้อนนี่มันออกสิบเนาะ
อืม
ครับ
ตอนมันออกสิบมันพัดอันนี้นั่นมันมาบอกว่า ยืมเงินในยี่สิบบาทน้ำเอาศูนย์สองสองศูนย์เลยมันก็ออกสิบเฉย
อืมอ๋อ
แต่ว่ามันบ่ถือที่ละน่ะนะ
ครับครับ
มันบ่ถือมันกับไก่ไปหา
เสียดายเนาะแม่เนาะ
บัดถือมันก็ถือเด้
ครับ
ลังเทื่อยายฝันนั่นว่ามันถือทั้งสองข้างก็มีเด้ลังเทื่อ
ครับครับ
ฝันว่าเขาว่าอันมาซื้อของห้าสิบบาทนะ เลขก็ออกหาศูนย์หาหนึ่งน้ำกันไปเลยฝันสองสองอย่างนะมันออกน้ำกันเลย
ครับครับแม่งวดงวดนี้ผมว่าน่าสิมาอายุของเพิ่นนำ
บ่ฮู้ติอายุเราจักจังได
แล้วแล้ว
ยายยายบ่คือซื้อเคยซื้ออายุเลยยายซื้อแต่พ่อแม่เคยเห็นอุปการะดีมันมีแต่เก่าแก่แต่เก่ายายก็ซื้อเขาอ่านไปได้ก็ยังกุ้มซื้ออยู่
ครับก็เพื่อเพื่อมันมาเนาะแม่เนาะเฮาตามเนาะ
ซื้อที่ละ มันดีละ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับอ่าตัวเลขของ อ่าแม่แม่ยายแหล่เนาะครับ
นี่แหละไม่ใหญ่หอมหวนนี่แหละนี่
อ๋อครับเอาซื้อหอมหวนซื้อเหรียญซื้อแหล่เนาะแม่เนาะ
จ้า ยายซื้อยายยายหอมป้าหอมมาสิจ้า
ครับ อันนี้ผมได้ข่าวว่าแม่ฝันแม่นมาหลายงวดเลยเด้ครับผมไอ แม่เพิ่นก็เลยพาผมมา
ไม่ยายบอก
ครับคุณยายเพิ่นเพิ่นพาพาผมมาหาแม่
ป้าหอมมาสั่นยายหอม
ครับ
ว่าเขาก็อยู่ตรงนี้อยู่นั่นอยู่นั่น
อืม ครับ แม่แล้วไอ้ความฝันของแม่นี่คือฝันเห็น แม่ใหญ่
ตอนเห็นยา
แล้วก็แล้วก็ลูกลูกอีกของแม่ใหญ่อีกคนหนึ่งบ่
ลูกของแม่ยายกับลูกสาวคนนี้บ่น่ะเท่าย่ายน่ะล่ะ
ยายโฮมมาละยายโฮมมาละลูกสาวเรา
อ๋อ
ฝันเห็นเล่าว่าเล่าก็เจ็บใจละบาด
อุ้ย ยายร่วมเพิ่นอายุ
อายุยายงงละเจ็ดสิบเท่าใดหรอ
เจ็ด เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าวันนี้มาอย่างละ
บ่บ่ได้ถามแล้วเลยอยู่น้ำกันซื่อ
ครับ
ป้าโฮมเนี่ยคือเอื้อยเอื้อยพวกผัวยายนะผัวยายยายนี่กับไผ่กับไผ่นี่อยู่ด้วยกัน
อืม เป็นเป็น เป็นเป็นเอื้อยตัวนี้เป็น
ครับครับ
ป้าโฮม
ยาเป็นแม่ของพ่อเพิ่นอยู่เฮือน
อืม ก็บ่แน่เด้อเนาะแม่อาจเพราะว่าในความฝันเฮาเฮาต้องตีโดยรวมนะแม่
ตีผีบ้าผีโม่งว่าซั่นที่ยายก็
อืม
ก็ซื้อจังได๋ก็ซื้อแต่สิบนั่นล่ะกับแปดแปดเท่านั้นล่ะ
<laughs> เอาก็คือแม่แม่มักนี่คือหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ครับแล้วก็แปดเก้า
เท่านั้นที่แปดเก้าเท่านั้น
ครับ
คือกูเสียก็เก้าศูนย์ไหนเนี่ยคือฝันเห็นแม่อยู่หั่นก็เห็นบ่ออกเลย
ครับ ครับ
ตัวนี้ออกเลยฝันเห็นแม่มาเฮือนนะเรามาแล้วเราว่าแน่มานอนหยังนี่คือบ่ไปนอนนี่พุ่นแล้วว่าหลานเนี่ย
อืม
มันตื่นขึ้นมาโอ้ยเลขตัวนี้เก้าศูนย์เก้าแปดซื้อสองโต้เท่านั้นเก้าศูนย์เก้าแปดมันก็ออกศูนย์เก้า
อืม ครับครับรอบนี้ก็แปดเก้า
รอรอมีกันแต่
แปดเก้าบ่แม่
แนวเลขศูนย์เก้ามันก็ออกไปเลยเนาะออกมันก็บ่เป็นหยังดอกก็ซื้อ
ครับ
ออกเป็นหยังถ้ามันออกอีกก็บ่
มันออกไปได้เนาะ
เพื่อมันออกอีก
แน่ละ
แต่ยายก็ซื้อเก่งซื้อดีไหนแต่มันก็บ่ถือกันถือกันแต่ละห้าสิบหกสิบตัวละ
ครับ
ยายบ่ซื้อหลาย
ครับ แม่ลองตีเลขงวดนี้ของแม่ก็คือสรุปออกมาคือแปดเก้า
ก็ แปดเก้ากับสิบนั่นแหล้วยาย
แปดเก้าแล้วก็ แล้วก็สิบเนาะแม่หนึ่งศูนย์แล้วก็อ่าความฝันของของแม่แม่ใหญ่แม่ใหญ่
ของแม่ใหญ่
แปดศูนย์เนาะ
จ้ะ
เรามาแปด
ครับ
ฝัน
ครับ
ศูนย์แล้วเราเคยเป็น
เห็นหน้าเที่ยวก้อนก็ฝันเห็นเรื่องออกแปดศูนย์
ครับก็มีแค่สามหางเนาะแม่เนาะ ครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับแล้วแม่อายุของแม่ใหญ่โฮมนี่สิเกี่ยวบ่ว่าฝันเห็นสองคน
บ่ฮู้แหละ ยายก็บ่เคยสิไปอันนี้ อายุเราก็เจ็ดสิบกว่าเนาะ
เจ็ดสิบเก้า
ได้กันฝันก็ซื้อเอาแต่บ้านเลขที่เท่านั้นมันเคยออกแต่ในบ้านเลขที่
ครับ ครับเดี๋ยวผมสิลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง
ได้
เบิ่งนำเนาะแม่เนาะสำหรับตัวเลขทั้งหมดที่เฮาคุยกันเนาะ
จ้า
ครับครับท่านผู้ชมครับตัวเลขก็ มีแปด แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับแล้วก็แปด ศูนย์แล้วก็เจ็ด เก้าครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเพื่อมีโชคมีลาภนำกันครับงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านี่ครับผมเขยอีสานใต้ครับครับก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้โชคดีสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสุขมาเด้อค่ะ